ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไม่ต้องดูปะการัง ก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไม่ต้องดูปะการัง
ส่งผ่านไปกับในช่วงพวกเราครับผมทีมออดิโอมหาสารคามหน่วยที่หนึ่งและแมงมุมแดงนะครับก่อนส่งท้ายกับพวกเรากันยาวๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตอาจารย์นักดนตรีดื่มน้ำสักครู่ก่อนส่งต่อความสุขกันนะครับประชาสัมพันธ์อีกรอบก็แล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่อยู่ด้านหน้ารถแห่ขอความร่วมมือนะครับอาญางเร็วเนี่ยจักหน่อยเนาะนะครับเพราะว่ามีอาจารย์นาคีรอ อุปชาอุปสมบทนะครับพร้อมกันกับอาจารย์เอฟโฮนะครับ ขอความร่วมมือเดินเร็วด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณงานเพลงที่เต็มๆแนะนำขึ้นมานะครับเนาะนะครับบางเพลง อาจจะร้องได้บางเพลงอาจจะบ่ได้ ซ้อมบ่ได้แกะมาคือจังอีเหลียโสตายคุณพ่อเจ้า <laughs> โอ้ยบ่ได้เล่นจักเทื่อเพลงนี้อีเหลียโสตายเอาสาวเหลียแทนได้บ่ครับคุณพ่อเจ้าภาพ <laughs> เหลียคือกันนั่นละเนาะนะครับขออนุญาตงานเพลงแทนนะครับคุณพ่อ อนาถเท่านะครับวันนี้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับงานทำบุญไปหาคุณพ่อบุญศรีงามแสงนะครับพร้อมกับอุปสมบทเจ้านาคเอกกุศราวุธหอมทองนะครับพี่น้องร่วมบุญร่วมงานรำรำด้วยสุขสุขคนกันแล้วกันเนาะนะครับผม หนึ่งงานเพลงช้าๆในช่วงนี้ครับก่อนไปโจะไปยาวเจ้ากันต่อ พิเศษสำหรับคนมักเบารุ่นน้องกันแล้วกันนะครับ มักเบารุ่นอ้ายบอก โอเซโอเซเลย
พิเศษสาวโทกันแล้วกัน จ้า เอาเพลงนี้บอกเลยจ้า บอกกล้าบอกใครหัวใจมักมารุ่นน้องได้เพียงจดจ่อมองหมายปองเอาไว้ ในใจ เฝ้าน้องสบตายามเขาผ่านมาผ่านไปเฝ้าน้ำจะฟังยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหงอยากควงแขนยามพอมีบังอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังเป็นลอใจน้องหักเกินมีแน่อยากเอาออกไปเผยใจหักน้องแหงก็เต็มที่ตรงตำแหน่งหมู่ขอเบาบอกเลย อยากเด้อยากดีว่าเอ้ยนี่เขา ถ้าบอกไปว่าหักเขา อยากเจอคำเมาเปรียบเลยขึ้นคาหน้าจม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอยากน้องนั่งมองแล้วเย้ยว่าเธอมาอยู่สองเฮาก็ใจมันหัก ที่หากใจจังใดใด น้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่ เศร้ากะสาธุแม่ คันเป็นสายแม่นแม่เก่าให้เอื้อยเอาพาสาวเขาไปเป็นผู้บ่าว น้อง ไม่เอามีตานายแต่ ขอบคุณที่ร้องช่วยกันนะจ๊ะ อยากเด้ อยากดีว่าเอ้ยนี่เขาถ้าบอกไปว่าหักเขา อยากเจอคำเว้าเปรียบเลยขึ้นคานานมบ่ส่งกันออกเลยเอ้ยอย่าน้องนั่งมองแล้วเย้ยว่าเธอมาอยู่สวงเฮาก็ใจมันหัก สิหากใจจังใดใด น้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่ เศร้ากะส ถูกแม่ หันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โทรเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแม่ ขอบคุณนะคะ FC จากจันทบุรีนะคะอยู่ทางไหนเนาะนะคะขอเพลงขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ได้เด้อเดี๋ยวเราสักครู่กันแล้วกันนะคะ สาวแล้วยังเริ่มพร้อม ถ้าเรายังเดี๋ยวตอนนี้น้องสาวคนสวยโอเคค่ะคอยเป็นคอยไปกันแล้วกันเนาะนะคะฟังเพลงไปนั่งฟังล่ำไปพอสลับสับเปลี่ยนกันไปกันแล้วกันค่ะเอาใจทุกรูปแบบกับพวกเราวันนี้นะฝากพี่น้องติดตามผลงานนำกันแล้วกันนะคะ ตัวคนเดียวเดินทางเดียวกันงำร้อยเกิดแล้วพ่อแม่เพิ่งก้าวผ่านเกิดแดนดำนา